คุณปนุมาศบอกว่าสอบถามครับ ASAP จะกลับมาไหม ASAP จะกลับมาไหมครูจะไม่พูดคำว่ากลับมาไหมหรือไม่กลับมา แต่ครูจะบอกแนว ถ้าสมมติว่าครูบอกว่ามันกลับมา มันก็จะเป็นการชี้นำแต่ถ้าครูบอกว่ามันไม่กลับมา นักเรียนก็จะเสียกำลังใจ ใช่ไหมเอาเป็นว่าเวลาที่เราดูหุ้นเนี่ยนะให้เราดูภาพใหญ่มากๆ นักเรียนสังเกตไอ้ชุดนี้ครูจะให้นักเรียนสังเกตชุดนี้ อันนี้จริงๆครูไม่มีหน้าเทรดนะ ถ้ามีหน้าเทรดจะตอบได้เป๊ะมากเลย นักเรียนเห็นอะไรไหมครูจะให้ดูชุดนี้ มันลงใช่ไหมคะ แล้วมันก็ปึ๊ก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 แล้วมันก็มี rebound แล้วนักเรียนให้ดูกราฟชุดนี้กับกราฟชุดนี้เหมือนกันไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่มันทำแบบนี้บางทีนะ มันอาจจะลงไปก่อน ลงไปก่อน แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ให้ดูอะไร high ต่ำลง high อันเนี้ยเห็นปะมันต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีนะมันอาจจะแบบเก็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 บแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาใหม่ ถ้าเรามีหน้าเทรดเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่า อีกกี่เดือนกี่ปีมันจะกลับมา เราสามารถนับได้เลยนะ สรุปเลยว่า ASAP เนี่ย high มันต่ำลงนะคะ high มันต่ำลง เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะต้องอาศัยการเก็บเนาะแล้วก็กลับตัวขึ้นต่อ เวลามันลงนักเรียนดูชุดนี้เป็นตัวอย่าง ดูชุดที่หนึ่งอ่ะครูเขียนว่าหนึ่งนะ ดูชุดที่หนึ่งเป็นตัวอย่าง นับดูว่ามีกี่แท่งเทียนก็ตามนั้นแหละ เนี่ยแล้วกว่ามันจะกลับมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะในการที่เรา stop ไปก่อนอ่ะจะดีกว่า นักล่าหุ้นซิ่งเป็น Technical Analysis เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยมันสะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้ว นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องกราฟเทคนิคด้วย การที่นักล่าหุ้นซิ่งเนี่ยออกมาให้ความรู้หน้าเพจ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในห้องเรียนเท่านั้น จะไม่ใช่ Key to Success ทั้งหมด แล้วถ้าใครนะที่ต้องการทางลัดและไม่อยากหาเองและมาเรียนกับเราได้นะคะ ตอนนี้ครูมีโปรนะคะ มัดรวมทุกวิชา ถ้าใครที่อยากเรียนสดเนาะ6วิชา 16 วันเต็ม วันนี้ครูให้ราคาพิเศษที่ 47,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครไม่มีเวลาหรือทำงานประจำก็สามารถมาลงเป็นคอร์สออนไลน์ได้นะคะ ดูซ้ำได้ไม่จำกัดในราคาเพียง 37,000 บาทเท่านั้น ทุกวิชาทฤษฎีมีหนังสือให้ ใครที่อยากเป็นนักล่าหุ้นซิ่งนะคะ ก็รีบมาลงทะเบียนก่อนเต็มเนาะ
นักล่าหุ้นซิ่งก็เอาใจสายงบน้อยนะคะ มีแบบแยกรายวิชาให้ด้วยนะ แล้วก็มาลงเรียนทีละเลเวลได้นะนักเรียน เดือนละเลเวลก็ยังดีเนาะ ดีกว่าเราไม่เริ่มเลยนะคะ
ก่อนจากกันครูจะให้ Key to Success อย่างหนึ่ง ถึงแม้วันนี้คุณไม่อยากจ่ายเพื่อความสำเร็จ แต่เชื่อไหมว่าทุกวันคุณก็ต้องจ่ายให้กับความล้มเหลวอยู่ดี การไม่กล้าตัดสินใจ คือการตัดสินใจที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ที่เดิม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ แล้วอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย